สวัสดีเจ้า ชื่อนางบุญศรีชัยพรหม ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่ายาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง แรงบันดาลใจในการเข้ารับการอบรม coding ออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ก็มีคือต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพัฒนาการเรียนการสอน นักเรียนในช่วงเวลาที่เหลืออีกหนึ่งปี หลังที่เราจะเกษียณ หลังจากที่เราได้เข้าสมัครเข้ารับการอบรม เราก็เข้าไปศึกษาเนื้อหา ตอนแรกก็คิดว่าจะทำมาได้ และก็ยากเกินไปสำหรับเรา เพราะว่าการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีเนี่ยครูรุ่นเก่ายังบ่มีความชำนาญเตื้อ จากนั้นเราก็ลองเข้าไปเรียนรู้ดู สิ่งไหนที่เราบ่ได้เราก็สามารถถามตังสนหรือลูกหลานหรือเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน สามารถสื่อสารถามกันได้ หลังจากที่เราเข้ารับการอบรมแล้ว ก็รู้สึกว่าทางวิทยากรที่มาให้ความรู้ได้ถ่ายทอดทอดความรู้ได้อย่างเป็นอย่างดี แล้วก็มีอัธยาศัยที่ดี แล้วก็อู้เนื้อหาบ่เร็วเกินไป แถมอย่างหนึ่งก็คือมีความน่าฮักทั้งชายและหญิง จากนั้นเราก็เข้าเรียนรู้ และประสบผลสำเร็จและก็ได้เกียรติบัตร ขอขอบคุณทุกๆท่านนักๆเจ้า